สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นะคะจิลาจะมาพยากรณ์ สิบสอง ราศีตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก่อนจะเข้าการพยากรณ์นะคะ จิลาก็ต้องขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่มาเข้ากด ซับสไครบ์ ให้จิลา ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะคะ อยากให้จิลาผูกดวงวางลัคนา สามารถส่งคอมเมนต์มาใต้วิดีโอใดวิดีโอหนึ่งของจิลาได้ทั้งนั้นเลยนะคะ บอกว่าโอเคติดตามให้แล้วนะคะ แล้วก็ บอกวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดให้จิลาค่ะ แล้วจิลาก็จะผูกดวงวางลัคให้ แล้วก็เอาราศีที่จิลาผูกดวงให้นั้นนะคะ มาฟังคลิปที่จิลาพยากรณ์ไป จะได้ตรงนะคะ กับท่านผู้ชมมากที่สุด ความแม่นยำก็จะมีมากที่สุดนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เรามาเข้าเรื่องเลยนะคะ ราศีแรกที่เราจะพูดถึงก็คือราศีเมษค่ะ สังเกตว่าช่วงนี้คนราศีเมษนะคะ จะวุ่นว่าวุ่นวายเรื่องการเงินนะคะ ก็ต้องวิ่งวุ่น ดูว่าภายในบ้านมีอะไรบ้างที่เราจะทำให้มันเป็นเงินได้ ขึ้นมาได้นะคะ เพราะช่วงนี้นะคะ แม้กระทั่งตัวเองไปทวงถามเรื่องเงินที่เพื่อนฝูงคนรอบข้างยืมบ้าง หรือมีคนมาทวงเงินเราบ้าง หรือมันจะมีพวกไฟแนนซ์พวก เกี่ยวกับการผ่อนบ้านผ่อนรถเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรา แล้วตอนนี้ล่ะ คนราศีเมษจะเอาเงินอะไรนะคะ ตรงไหนไปจ่ายเขาล่ะ ก็วุ่นวายไปหมดเลยนะคะ ไปทวงถามก็มีเกณฑ์การทะเลาะเบาะแว้งกัน โอเค มันไม่ จบไม่สิ้น บางคนถึงขั้นมีการฟ้องร้องเป็นคดีความกันก็มีค่ะ ดังนั้นช่วงนี้นะคะ คนราศีเมษก็จะ คิดทุกวิถีทางค่ะ ทำทุกวิถีทางค่ะ บางครั้งก็จะเอาของภายในบ้านมีอะไรบ้าง เรื่องรถเหรอ เรื่องอุปกรณ์ทำมาหากินไปจำนำมั่ง ไปจำนองมั่ง อะไรทำนองนี้นะคะ ก็ต้องเอ่อ ช่วงนี้ก็ต้องให้ระมัดระวังแล้วก็ใจเย็นๆนะคะ อย่าคิดมากนะคะ อย่าทำให้เดี๋ยวจะทำให้ตัวเองสุขภาพไม่ดี และสิ่งหนึ่งที่จิลาอยากจะเตือนคนราศีเมษช่วงนี้ก็คือว่า สมมุติว่าใครทำมาหากินอะไรอุปกรณ์ที่อยู่ภายใน ทำมาหากินของเรานะคะ จะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุ หรือใครทำงานในบริษัทที่มีเครื่องจักรใหญ่ๆโตๆอะไรก็ให้ระวังอุบัติเหตุด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีพฤษภนะคะ ช่วงนี้จะเห็นว่าคนราศีพฤษภนะคะ ก็จะมีเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนกัน สมองคิดเรื่องเงินตลอดเวลาว่าจะทำยังไงดี บางคนนะคะอาจจะมีคดีความเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ อย่างน้อยๆก็ต้องมีปากมีเสียงกันขึ้นโรงพักอะไรทำนองนี้ค่ะ จะเห็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ตอนนี้ คนราศีพฤษภก็พยายามที่จะหาเงินนะคะแต่ประมาณปลายปลายเดือนนะคะเกือบกลางเดือนจนถึงปลายเดือนก็จะมีเพศตรงกันข้ามนะคะเข้ามาช่วยในตรงนี้ได้บ้างนะคะก็จะแบ่งเบาภาระความ รุนแรงลงไปได้ในระดับหนึ่งนะคะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีมิถุนค่ะจะเห็นว่าคนราศีมิถุนนะคะดาวการเงินนี้เข้ามาเห็น แบบในระยะสั้นๆอย่างเช่นคนค้าคนขายอะไรนะคะก็จะเห็นเงินภายในวันสองวันนั้นเลยนะคะแต่ช่วงนี้นะคะคนราศีมิถุนนะคะเรื่องเอ่อก็จะร้อนนะคะ ในการเดินทางหรือการจากไปของบุตรหรือธุรกิจที่คนราศีมิถุนทำอย่างเช่นขายของสวยงามเสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องประดับช่วงนี้ก็มีไม่มีการเคลื่อนไหว ไปในทางที่ดีนะคะอาจจะเดินช้าๆชะงักงันไปบ้างบางคนก็ไม่ได้มีตรงนี้เลยไม่ได้ขายตรงนี้เลยก็คือช่วงนี้จะค่อนข้างขายของยากหน่อยนะคะแต่ที่เห็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือของราศีมิถุนก็คืออาจจะมีเกณฑ์นะคะได้เงินมาบ้าง ก้อนหนึ่งแต่ก็ไม่มากพอเท่าไหร่นะคะได้มานิดเดียวนะคะก็คือเกี่ยวกับ ได้เงินประกันจากอุบัติเหตุจากสุขภาพของตัวเองที่ไม่ดีหรือการเยียวยาอะไรบางอย่างทำนองนี้ค่ะนะคะแต่ก็ขอให้คนราศีมิถุนนะคะอดทนนิดนึงนะคะดาวการเงินนะคะมีเกณฑ์การโคจรไปในวันสองวันก็จะเห็นผลนะคะบางช่วงที่เขาเดินเข้าไปสู่ในเรือนที่ไม่ดีมันก็จะส่งผลให้วันนั้นไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ก็ยังมีเข้ามาอยู่เหมือนกันนะคะคือสำหรับคนราศีมิถุนค่ะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีกรกฎค่ะจะเห็นว่าช่วงนี้นะคะดาวการงานมาทับที่ลัคนาของคนราศีกรกฎเลยก็หมายความว่า ช่วงนี้นะคะงานเข้ามาก็จริงแต่ไม่มากเท่าที่ควรจนทำให้ชาวราศีกรกฎรู้สึกว่าตัวเองหงุดหงิดอารมณ์ร้อนวีนไม่เข้าบางครั้งก็ไม่เข้าใจตัวเองนะคะแล้วก็ตรงจุดนี้เองก็ให้ระวังนะคะมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกันเลยถึงขั้นแตกหักกับหุ้นส่วนคู่ครองหรือเพศตรงข้ามได้ ก็ให้ใจเย็นๆนะคะส่วนการเงินที่ ควรจะได้ก็รู้สึกเลทล่าช้า แต่ก็อย่าลืมนะคะประมาณช่วงๆปลายปลายเดือนนะคะชาวราศีกรกฎก็ดีขึ้นในระดับหนึ่งก็คือเอ่อจากที่เคยให้เขาเช่าเรื่องรถเรื่องบ้านเรื่องที่หรืออะไรก็จะมีเงินตรงนี้เข้ามาบ้างจำนวนหนึ่งนะคะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีสิงห์ค่ะจะเห็นว่าดาวการเงินของราศีสิงห์นี้นะคะไม่เสียเลยนะคะ ขยันทำงานก็ได้เงินค่ะแต่ก็อย่าลืมนะคะตรงจุดนี้ก็ยังมีดาวราหูอยู่ก็หมายความว่าการงานตรงนี้นะคะถึงแม้จะวุ่นยุ่งหรืออะไรก็ให้ ใจเย็นๆนะคะอย่าใจร้อนเพราะมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาลได้ค่ะ พอประมาณปลายปลายเดือนนี้เองนะคะเดือนมิถุนาเองก็ชาวราศีสิงห์ก็จะมีความสุขนะคะกับเรื่องรถเรื่องอะไรมีเวลาบ้างแล้วค่ะหลังจากตรากตรำเรื่องการงานมาระยะหนึ่งแล้วส่วนดาวการเงินนะคะดาวการเงินก็จะมีเงินหมุนออกหมุนเข้าค่ะเข้ามือซ้ายออกมือขวาแต่ก็ยังไม่เสียหายอะไรมากมายนะคะแต่ก็ให้ระวังนะคะให้ระวังสุขภาพตัวเองให้มากๆนะคะเรื่องเอ่อความดันโลหิตสูงเรื่องกระดูกนะคะแล้วก็ให้ระวังอุบัติเหตุด้วยค่ะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีกันค่ะจะเห็นได้ว่าดาวการเงินของช่วงนี้ของราศีกันนะคะไม่เสียหายอะไรเลยก็ยังมีเงินเข้ามาอยู่นะคะแล้วก็เพียงแต่ให้ชาวราศีกันนะคะให้ระวังสุขภาพของตัวเองนะคะเรื่องกรดไหลย้อนเรื่องกระเพาะอะไรทำนองนี้ค่ะ ชาวราศีกันถือว่าไม่มีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีตุลค่ะจะเห็นว่าดาวการเงินของราศีตุลในช่วงนี้นะคะไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนะคะแต่อาจจะได้มาไม่มากเท่าที่ควร แล้วก็จะมีนะคะเพศตรงกันข้ามหรือหุ้นส่วนนะคะ ที่จะมาช่วยเหลือในด้านของการเงินก็คือได้มาอย่างไม่คาดคิดหรือคนราศีตุลในช่วงนี้นะคะก็ให้ระวังอุบัติเหตุจากการขับรถขับราบางคนอาจจะได้เงินประกันจากการเจ็บ ป่วยหรืออุบัติเหตุในครั้งนี้ก็ได้ค่ะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีพิจิกค่ะจะเห็นว่าดาวการเงินของราศีพิจิกไม่เสียเลยนะคะ แต่จะมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้เตือนก็คือเรื่องคู่ครองหุ้นส่วนหรือเพศตรงกันข้ามค่ะช่วงนี้มีเกณฑ์มีปากมีเสียงกันทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะโดยเฉพาะดาวดวงนี้นะคะดาวประจำของ เอ่อภพนี้นะคะโคจรเข้าไปสู่เรือนมรณะด้วยก็หมายความว่าต้องให้ระวังให้มากๆนะคะใจเย็นๆค่ะ อย่าให้มีขั้นถึงต้องฟ้องร้องกันเลยนะคะทุกอย่างคุยกันได้นะคะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีธนูค่ะจะเห็นว่าดาวการเงินของราศีธนูก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะเข้ามาแต่ มาแบบช้าๆได้มาแต่ก็ยังสม่ำเสมอนะคะแต่ก็ไม่หวือหวาอะไรนะคะไม่ใช่เป็นเงินก้อนใหญ่แต่เป็นเงินก้อนที่ได้มาแบบสม่ำเสมอที่เคยได้มานะคะแต่ช่วงนี้ก็ให้ระวังนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องเราจะมีความรู้สึกอึดอัดใจว่าเอ๊ะทำไมเขาจะต้องมาบังคับให้เราต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะนะคะให้ระวังนะคะมีอะไรก็คุยกันนะคะไม่มีอะไรเกินกว่าการพูดคุยกันและก็เข้าใจกันค่ะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีมังกรค่ะ ช่วงนี้นะคะคนชาวราศีมังกรก็จะคิดเรื่องเงินนะคะแต่ก็ถือว่าไม่เสียหายอะไรเพราะว่าชาวราศีมังกรอาจจะเอาเงินไปลงทุนธุรกิจอะไรที่เกิดขึ้นมาใหม่ๆก็ส่งผลมาให้เช่นเดียวกันแต่ช่วงนี้ก็ให้ระวังนะคะจะมีเพื่อนฝูงญาติมิตรนะคะพี่น้องมาขอยืมเงินก็อยู่ที่ดุลพินิจของคนราศีมังกรนะคะว่าจะเป็นอย่างไรก็ช่วงนี้ก็ให้ระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ามีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกับเพศตรงกันข้ามหรือคู่ครองนะคะมีเกณฑ์ถึงขั้นอาจจะต้องมีการ แตกหักกันอย่างรุนแรงหรือหย่าร้างกันได้ค่ะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีกุมจะเห็นได้ว่าช่วงนี้นะคะคนราศีกุมเรื่องการเงินไม่เสียเลยนะคะ หัวสมองคิดแต่เรื่องเงินนะคะไม่มีอะไรก็สามารถพลิกแพลงได้แต่ก็จะมีเรื่องวุ่นๆนะคะเกี่ยวกับภายในครอบครัวอย่างเช่นอาจจะมี เรื่องวุ่นๆเกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องราเรื่องที่เรื่องทางเรื่องบ้านอะไรทำนองนี้ค่ะ ส่วนสุขภาพก็ให้ระวังด้วยนะคะคนราศีกุมนะคะช่วงนี้เกี่ยวกับโรคกระเพาะนะคะแล้วก็เรื่องน้ำเหลืองนะคะแผลไม่ยอมหายสักทีหรือโรค ความดันสูงนะคะให้ระวังด้วยค่ะ ราศีสุดท้ายนะคะก็คือราศีมีนค่ะจีราจะเห็นว่าดาวการเงินของราศีมีนนะคะมีมฤตยูมาอยู่ตั้งนานแล้วค่ะหกปีก็คือเอ่อขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่ไม่นอนนะคะแต่ในช่วงของเอ่อสิบเจ็ดมิถุนายนไปจนถึงวันที่หนึ่งกรกฎาคมก็จะเห็นว่าชาวราศีมีนนะมีเกณฑ์จะได้จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะคะซื้อหวยซื้อเบอร์แต่ไม่ใช่มากนะคะมันก็ยังมีดาวหลายๆดวงนะคะที่มาทำมุมที่ให้เกิด ไม่ได้โชคลาภที่เด่นชัดเท่าที่ควรนะคะถ้าจะซื้อก็อย่าซื้อเยอะนะคะซื้อเล็กนิดเดียวเล่นพอแบบสนุกสนุกก็พอค่ะเพราะว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะคะมันก็ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะทำให้เราเอ่อได้ดังที่หวังนะคะขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนด้วยค่ะสุดท้ายนี้นะคะจีราก็พยากรณ์มาครบสิบสองราศีแล้วนะคะถ้าท่านผู้ชมนะคะเอ่อได้รู้ว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ล่วงหน้าอย่างนี้นะคะก็สามารถที่จะเอามาแก้ไขปรับปรุงว่าแล้วก็รอรับว่าเราควรจะแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านั้นอย่างไร จีราก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าท่านผู้ชมทุกคนก็จะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ